จากนักเทนนิส อันดับหนึ่งของโลกครับ นักเตะที่ค่าตัวแพงที่สุดในโลกแน่นอนสมัยก่อนเราคุ้นเคยคริสเตียโนโรนัลโดของโปรตุเกส ลิโอเนลเมสซี่ของอาร์เจนตินาเนย์มาร์ซุปตาของบราซิล คิลิยานเอ็มบาเป้ from France แต่ตอนนี้ ไม่ใช่แล้วครับ วินิซิอุส ปีใหม่หน้าใหม่หลายเว็บจัดไปประเมินค่านักบอลที่ค่าตัวสูงที่สุดโดยวัดจากสามช็อตเด็ดหลักๆหนึ่งก็คือผลงานในสนามสองอายุยิ่งน้อยยิ่งมีอนาคตและก็สามสัญญาที่เหลือกับทีมครับสัญญาเหลือยิ่งมากค่าตัวก็ยิ่งสูง เริ่มจากการย้ายตัวค่าตัวสูงสุดในญี่ปุ่นหนึ่งร้อยสามสิบสามล้านบาทครับจัดไปโดยนักเตะไทยสู่คาวาซากิเจชนานี
จัดไป
ก็ตอนนี้ค่าตัวเจอย่างน้อยก็ต้องมีสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าล้านบาทหรือ five million euro ส่วนโรนัลโดเนี่ยจะเคยมีค่าตัวมากกว่า สี่พัน ล้านอีกสี่ปีใกล้ สี่สิบ ก็ลดเหลือ หนึ่งพันสองร้อย นิดๆ เนื่องจากหนุ่มกว่าสองปีเมสซี่ ค่าตัวสูงกว่าโดเกือบพันล้าน และพี่น้องเราเข้าสู่ยุคใหม่ครับแบ็กซ้าย Canadian อัลฟอนโซ เดวิสนักเตะที่วิ่งเร็วที่สุดในโลกคนหนึ่งเนี่ยอายุแค่ ยี่สิบเอ็ด ครับ ถูกประเมินค่าตัวไว้ที่ เจ็ดสิบ ล้านยูโร ขยับขึ้นมานักเตะค่าตัวแพงสุดของเอเชียยังคงเป็นตัวรุกโคเรียนซนฮึงมินที่ สามพัน ทอน สองร้อย น่าดีใจครับกองหลังไม่โดนมองข้ามรูเบน ดิอาสเซนเตอร์แบ็กเรือใบโปรตุเกสค่าตัวสูงปรี๊ดเกือบ สามพันสามร้อย Number four เป็นตัวรุกเยอรมันครับฟลอเรียน เวิร์ตส์อันดับสามสูงเท่าคนไทยเลยครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนฟิลโฟเดนกลางแมนซิฮะ สี่พัน อันดับสองกองหน้าชาติยาย่า
จัดไป
เออร์ลิงฮาร์เลน สี่พันสองร้อย and number one วินิซิอุส จูเนียร์ กองหน้าบราซิลวัย ยี่สิบเอ็ด ของเรอัลมาดริดครับช็อตเด็ดเขาน่าสนใจมาก คือเมื่อ สี่ ปีก่อนในวัยเพียง สิบแปด เนี่ยวินนี่ย้ายจากบราซิลมามาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งพันหกร้อย ล้าน สิบ วันหลังจากมาดริดขายโรนัลโดไปให้ยูเวนตุสครับ ปีแรกเล่นในทีมยิงไป สี่ ปีต่อมายิง ห้า ฤดูถัดมาซัด หก และปีนี้ เจ็ด ไม่ใช่ไม่ใช่ เจ็ด ฮะ จัดไปแล้วถึง สิบห้า ลูกจาก ยี่สิบแปด นัดนะครับ หุ่นของเขาเนี่ยพอๆกับผมเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เซนหนักแค่ หกสิบห้า กิโล แต่ช็อตเด็ดสุดของเขาคือเขาเรียนรู้ history ครับ ประวัติศาสตร์ครับ ว่าซุปตาบราซิลส่วนใหญ่พังเพราะมีพรสวรรค์แต่ไม่ขยัน ไม่ขยันซ้อมขยันปาร์ตี้เนี่ยนะฮะเขาจึงตั้งเป้าเป็นบราซิลที่ผิดปกติจากบราซิลทั่วไป คือเขาต้องการจะมีวินัยสุดๆ ไร้ปาร์ตี้ Lose fat gain muscle ลดหุ่นเพิ่มกล้าม ซึ่งพี่น้องจะเห็นข่าวเขาน้อยมากนะครับ ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ฮะ ซ้อมอย่างเดียว ซ้อมถึงขนาดมีจิมที่บ้านนะฮะ วินนี่เล่าว่าขยันและสวรรค์จะมาเขาจะซ้อมประมาณ สอง ชั่วโมงที่สโมสร และกลับมาที่บ้าน ห้าถึงหก ชั่วโมงก็จะจัดไปซ้อมที่บ้าน ถึงขนาดมีมุกว่าถ้าวินนี่ชวนคุณไปที่บ้านเนี่ยคุณต้องเตรียมไป สอง อย่าง ไม่ใช่อาหารและวิดีโอเกมนะฮะ รองเท้าวิ่งกับผ้าเช็ดตัว เพราะเขาจะชวนคุณซ้อมอย่างบ้าคลั่ง และทั้งหมดนี้ก็ต้องชมมาดริดด้วย ที่ไม่ได้มองนักบอลเหมือนกับอาหารสำเร็จรูป กว่าจะมีวันนี้ก็ต้องรอเวลาฟูมฟักวินิซิอุสถึง สี่ ปี และพี่น้องครับ อย่าไปให้ค่าค่าตัวมากเกินไป เพราะเนย์มาร์ไปปารีสก็ยิงเฉลี่ยปีละเพียง สิบเจ็ด ลูก คูตินโญ่และกรีซมันไป Barca ก็ very พัง ลูคาคูไปเชลซีออกซีออกทะเล อาซาไปพินาศกับมาดริด จาก สิบ นักเตะค่าตัวสูงสุดมีถึง เจ็ด คนที่ล้มเหลวและไม่คุ้มแพงกว่า ไม่การันตีว่าดีกว่าเสมอจ้า